สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพี่อู๊ดอีกแล้วโอ้โหนี่คือปลาวาฬเบลูก้านะท่านผู้ชมเราจะต้อนปลาวาฬเบลูก้านะเข้ามาที่ โอ้สระปลาวาฬของเราดูสิดูสิเฮ้ยโอเคไป นี่ เหมือนเดิมครับมุดเข้าไปข้างล่าง เฮ้ยตรงไหนอะ ช่องอยู่ตรงไหนเอ่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนหาช่องก่อน หาช่องไม่เจอ อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหโอ้โหปลาวาฬมันกัดเราท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อน ปลาวาฬมันกัดเรา ต้องทุบจากด้านในนะฮะ นี่ จะได้เห็นชัดๆหน่อย ไปเลยฮะอยู่ไหนเอ่ยปลาวาฬ นี่ไป ตามมาตามมา ตามเข้ามาเลย อันนี้คือที่อยู่ของเจ้าเข้ามาเลย อ้าวมาแล้วโอเคเราได้ปลาวาฬตัวที่4ตัวที่4เป็นปลาวาฬเบลูก้านะนอกนั้นจะเป็นปลาวาฬเพชฌฆาตทั้งหมดโอเค ปิดก่อนรีบปิดโอ้ โอ้โอ้รีบปิดรีบปิดรีบปิดก่อน โอ้โหเดี๋ยวมันจะหนีออกก่อน รีบปิดนะฮะโอ้มันกัดเรามันกัดเรา ท่านผู้ชมฮะโหดุมากๆเลยฮะปลาวาฬเบลูก้าเนี่ย ดุจริงๆเขาปิดรูก่อน เดี๋ยวมันจะออกนะฮะ ตัวที่แล้วตัวก่อนนั้นปลาวาฬเบลูก้าที่มันออกไปมันติดคารูนะตายคารูเลยท่านผู้ชม โอเคตอนนี้เรามีปลาวาฬอยู่4ตัวแล้ว นะเป็นปลาวาฬเพชฌฆาต3ปลาวาฬเบลูก้า1นะฮะต่อไปวันนี้นะพี่อู๋จะขอทำเครื่องให้อาหารปลาวาฬหน่อย <laughs> เครื่องให้อาหารปลาวาฬนะท่านผู้ชม อ้าวดูซิว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงมา เริ่มสร้างกันเลย โอเคไหม ประมาณนี้นะฮะ ถูกป่ะถูกป่ะ โอเค3 4 5 6 7 8 9 10ยื่นมา10บล็อกนะฮะท่านผู้ชมอันนี้เป็นเครื่องให้อาหารปลาวาฬ ปุ๊บข้างในเหมือนจะมีปลาฉลามด้วยนี่ฉลามหัวบาดอีกหนึ่งตัวแล้วปล่อยไว้ โอเค อันนี้คือเครื่องให้อาหารปลาวาฬนะโอ้โห ต่อไปไงต่อ นึกก่อนนึกก่อน บล็อกพอไหม ประมาณนี้นะฮะ โอเค10บล็อก เครื่องให้อาหารปลา เดี๋ยวก่อนนะฮะ อยู่ไหนเอ่ยที่ทำลิฟต์ที่ยืดๆนี่อยู่นี่เอง ปึ๊บเอาละ วางเลยนะ วางแล้วก็ด้านบนด้วยใช่ไหม ด้านบนด้วยใช่ไหม ด้านบนวางไงเอ่ย เดี๋ยวก่อนนะ ข้างหลัง ขอบล็อกนี้แล้วกัน ปึ๊บ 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 นี่นะ ท่านผู้ชมยังมองไม่ออกใช่ไหมมันคือเครื่องอะไรเอ่ยเป็นเครื่องให้อาหารปลาวาฬนะท่านผู้ชม นี่ติดกระจกหน่อย นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยังมองไม่ออกใช่ไหมว่ามันคือเครื่องให้อาหารปลาวาฬเป็นแบบไหนเดี๋ยวเสร็จจะรู้เองนะ ปึ๊บ โอ้โห ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องโอเค เครื่องให้อาหารปลาวาฬ นี่ อันนี้เป็นเครื่องยิง โอเค เอานะ ปิดด้วยกระจก อีกด้านหนึ่ง น้องๆอยากให้พี่อู๊ดทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะหลายๆท่านบอกว่าอยากให้สร้างโรงพยาบาลอยากให้ทำที่จอดรถอะไรสารพัดเลยนะเดี๋ยวจะทยอยทำ ปึ๊บ นี่ เป็นไงเป็นไง เริ่มสวยไหมเริ่มสวยไหม เครื่องให้อาหารปลา เฮ้ยผิด ผิดผิดผิด ปึ๊บ โอเค โอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วนะฮะ ทำสวิตช์ เชื่อมต่อหน่อยนะฮะ สายไฟ ออกมา ฟึบ คลิปที่แล้วเป็น คลิปเกี่ยวกับคุณแม่ใช่ไหม ใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะท่านผู้ชมฮะ เอ้ยเอ้ย ทดสอบก่อน มันจะใช้ได้ไหมเนี่ย นี่ ติดสวิตช์ ตรงนี้ ด้านข้างดีกว่า นี่ หลายคนงงคืออะไรวะเนี่ยนะ เดี๋ยวก็รู้เอง เครื่องยิง ติดสวิตช์ นี่นะ ปรับเครื่องยิงหน่อยเป็นโหมดชูด เอานะเอานะฮะเครื่องให้อาหารปลาวาฬ เสร็จเรียบร้อยต่อไปเราบรรจุอาหารปลาคือ เป็นของสดๆเลยครับเป็นสิ่งที่มีชีวิตอ้าวของสดๆนะฮะ มีอะไรบ้างอ่ะ เริ่มเลย เดี๋ยวก่อนนะฮะ หาไข่นะหาไข่ก่อน นกเหรอ หมูป่าอ้าว มีหมูป่า โอ้โห กระทิง อะไรกัน หมาป่าโคโยตี้ เอามาหลากหลายหน่อย หมีดำ หมีขาวไม่เอา โอ้ม้าไม่เอาอูฐ ให้อาหารปลายีราฟโอ้โห อะไรกัน แรด แรดต้องสุดท้าย เสือได้ไหม เสือแล้วก็สิงโตให้สิงโตก่อนเสือ เอาละเราจะบรรจุอาหารลงไป โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ ยีราฟเอาไหมยีราฟเอาไหม นี่อูฐไม่เอา เอา ยีราฟอูฐไม่เอานะ ยีราฟแล้วก็ สิงโต สิงโตแล้วก็เสือ แรดโอเคมี8ชนิดนะฮะสัตว์ อ้าว เราจะมาทำการให้อาหารสัตว์กัน โอ้โห เดี๋ยวก่อนทิ้งไข่ก่อน ฟึบมา ฟูนะฮะ อาหารชนิดแรกออกมาแล้วนี่เป็นหมูป่านะท่านผู้ชม แน่หย่อนลงไป ดูสิว่า ปลาวาฬจะกินโอ้โหฉลามหัวบาดเป็นฉลามที่เร็วมากนะ โหออกตัวก่อนเลยโอ้โห ทีเดียวจอดนะทีเดียวจอด <laughs> โอ้โหดูสิว่ามันจะให้เนื้อไหมให้เนื้อด้วยนะให้เนื้อด้วยโอเค ว้าว นี่นะฮะ โอ้โอเคไม่ให้เสียเวลาเก็บเนื้อก่อน ต่อไป ให้อาหาร เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดต่อไปนะท่านผู้ชม เป็นอะไรเอ่ยโห เป็นวัวกระทิงอ้าวเชิญ หล่นมาแล้วนี่โอ้โห ดูนะฮะ ฉลามหัวบาดจะจัดการก่อนเลย โอ้โหฉลามหัวบาดดุมากๆ เอาเฮ้ยดำน้ำสู้กันแล้วดำน้ำแล้วดำน้ำ โหปลาวาฬไม่ช่วยฉลามเลย ปลาวาฬจะช่วยไหมปลาวาฬช่วยไหมปลาวาฬช่วยกัดไปหนึ่งที เรียบร้อยนะฮะ อ้าว โอ้โห โหดจริงๆเก็บเนื้อไว้ก่อน ต่อไปสัตว์ชนิดต่อไปนะฮะที่จะมาเป็นเหยื่อปลาฉลามและปลาวาฬ เป็นอะไรเอ่ย เดี๋ยวก่อน เราน่าจะเพิ่ม ฉลามขาวอีกสักตัวไหม ฉลามเสือกับฉลามขาว นี่เนาะ ปลาวาฬไม่มีไข่นะท่านผู้ชม บอกแล้วก่อนนะบางคนบอกเอาไข่ปลาวาฬมาจากไหนไม่มีนะ โอเค นี่ จะได้ช่วยกันกัดเร็วๆขึ้นนะฮะ ปลาวาฬมันเชื่องช้าไปหน่อย อ้าวสัตว์ชนิดที่3เป็นหมาป่าโคโยตี้นะท่านผู้ชม มาเลย เอาไว้ อ้าวมาเลย นี่โอ้โห โอ้โหฉลามขาวฉลามขาวนำก่อนเลยทีเดียวไม่รอดทีเดียวไม่รอดนะ อ้าวสัตว์ชนิดต่อไปจะเป็นอะไรมาลุ้นกันเก็บเนื้อก่อนเก็บเนื้อเน่า เดี๋ยวปลาวาฬมันไม่สนใจเรา ปึ๊บเป็นหมีดำหมีดำนะท่านผู้ชมอ่ะมาดูว่า สัตว์อะไรจะบุกหมีดำก่อน ย่อนมาแล้วโอ้โหเครื่องให้อาหารปลานะโอ้โหฉลามเสือนำก่อนเลยฉลามเสือลุยก่อน ปลาวาฬไม่ค่อยเอาเลยนะ โน่นโอ้โหฉลามเสือกับฉลามขาวแล้วก็ฉลามหัวบาดนำก่อนเลย ส่วนหมีก็เดสมอลเล่ไปแล้วนะท่านผู้ชม นี่ได้แต่หนังเก็บไปก่อนปุ๊บ สัตว์ชนิดต่อไปเป็นอะไรครับลุ้นกันครับ ว้าวยีราฟยีราฟเฮ้ยยีราฟโอ้ยทะลุไปได้ไงวะ เดี๋ยวก่อน ยีราฟยีราฟยีราฟลงไป ลงไป โอ้ มันสูงไปหน่อยมันเลยทะลุนะฮะ สูงไปหน่อยมันเลยทะลุเดี๋ยวปิดช่องก่อน แม่ เราไม่น่าลืมปิดช่องเลย ปิดช่องก่อนนะ ตรงนี้ จะได้ไม่ทะลุเนาะโอเค สัตว์ชนิดต่อไป ไม่ใช่ <laughs> ผิด สิงโตครับสิงโตแล้วมา หย่อนลงมาเลย นี่เอาสิงโต อ้าวโหมีแต่ ฉลามลุย วิแต่ปลาวาฬก็อยากจะลุยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหฉลามมันนำก่อนฮะ ว้าว ไป ถัดจากสิงโตแล้วอะไรอีกครับ โอ้ยเนื้อเก็บก่อนเนื้อเน่าเก็บก่อน ปึ๊บ เสือโคร่งโอ้โหเสือโคร่งนะฮะเสือโคร่ง มาแล้วอาหารหย่อนมาแล้ว โอ้โห ปลาวาฬนำก่อนเลยปลาวาฬนำก่อนโอ้โหปลาวาฬนำก่อนนะท่านผู้ชมฮะโอ้โห เสือโคร่งเสือโคร่งหนีทันไหมเสือโคร่งโดนฉลามขาวกัดหลังโอ้โหไม่ทันนะฮะท่านผู้ชม เสือโคร่งก็ไม่ทัน กลายเป็นเหยื่อเลยนะฮะ ให้หนังอย่างเดียวไม่ให้เนื้อเอ้า ตัวสุดท้ายนะ เป็นสัตว์ที่อึดที่สุดสัตว์บกที่อึดที่สุด ก็คือแรดนั่นเองนี่โอเค พร้อมหรือยังพร้อมแล้วลงมาได้เลยเหยื่อตัวสุดท้าย โอ้โหโอ้โห นั่นไงนั่นไงโดนลุมเลยจะรอดไหมเจ้าแรดพันอึดโอ้โหตายเลยนะแป๊บเดียวเองโอ้โหขนาดแรดเป็นสัตว์ที่อึดที่สุดนะฮะปรากฏว่า ไม่สามารถทนทาน ฤทธิ์ของปลาฉลามแล้วก็ปลาวาฬได้ไอ้พวกนี้มัน damage สูงมากนะโดยเฉพาะวาฬเพชฌฆาตเป็นสัตว์ที่มี damage สูงที่สุด โอเคอ่ะ สุดท้ายก็ให้เนื้อไปเลยเนื้อแรดกินแล้วกันเยอะ4ชิ้นนะ แบ่งๆกันกินโอเคสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์ให้กับพี่อู๊ดด้วยถ้าใครต้องการให้พี่อู๊ดเม้นอะไรก็ ไม่ใช่พูดผิดถ้าใครต้องการให้พี่อู๊ดทำอะไรก็เม้นมาด้วยนะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ